วันนี้หิวข้าวครับไปกินพิซซ่าหน่อย
อืม อ่า
ที่ร้านของดัสกร ทองเหลา เดี๋ยวบอกทางหน่อย
อ่า
อยู่ตรงแถวราชพฤกษ์ใกล้ๆกับสะพานพระรามสี่
อ่า ดัสกรไม่อยู่ เราอยู่กับคนที่ใหญ่กว่าดัสกร
เมียดัสกร
เมียดัสกร
<laughs> นั่น
อ่ะ
เป๊ปซี่หล่นใส่ตีนด้วย สวัสดีครับบี
สวัสดีค่ะ
ตาโก้เนี่ยเข้ามาช่วยบ้างไหมเนี่ยช่วยเมียไง
ไม่ค่อยไม่อืมเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้กลับบ้าน
<laughs> จริงเหรอ แสดงว่ามีหลายบ้าน
ใช่มีหลายบ้าน
เฮ้ย เอา <laughs> เออ
เรามีเรามี จี พี เอส
อ๋อ
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ฝัง ไม่ได้ฝังที่รถนะครับ
เย้ ฝังที่ตัว
ฝังที่สมอง ฝังที่สมองดัสกร
มือกูจะสั่นเลย
ไม่ไม่ไม่ก็โตโตกันแล้วก็ไม่หลอกอะไรเงี้ยว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่มีเวลามานั่งแบบอะไรมากมายใช่เพราะเหนื่อยขี้เกียจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็โตโตกันแล้วไม่
เออเออ จับผิดเหรอ อ่า
อืม
ต้องไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่
เออ
อืม
ต้องอะไร ดูง่ายๆนี่
อ่ะ ยังไง
ดูจากรูปเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
รูปนี่คือเป็นไง
ยืนเคารพเลยเห็นไหม
เออว่ะ
หงอยไหม
ทุกวัน
นี่กลมดูหน้า ซึม รูปรูปยังหงอยเอามาไว้ในร้านอ่ะ
เออดูดูรูปนั้นก็ค่อยหลังเห็นไหม
ไปดูดิอะไรดิ
สารภาอ่ารูปนั้นก็ค่อยหลัง
อ่ะ นี่ดูคุณดูแต่ละรูปนี่ เอ๊ะเห็นไหม โอ้โห
โอ้โห
คือ
เป็นไง
แต่ละรูปนี่คือกลัวเมียทุกรูป
เออว่ะ เฮ้ยจริงจริง
ยิง
ไม่ไม่ได้กลัวเขาเรียกว่าแบบ ให้เกียรติกันเคารพซึ่งกันและกันต้องพูดอย่างนี้
อ๋อ วันนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ย
มากิน
หิวข้าวหิวข้าว
หรือ อ๋อหิวข้าว
อืม
เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยมันมี
มาแถวนี้
ร้านพิซซ่า
ได้
อ่า
ของดัสกรอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วอยู่ใกล้อยู่ใกล้ออฟฟิศเรา
อืม และอีก อยากกินพิซซ่าอยู่แล้วด้วย เฟรนช์ฟรายเนี่ยนะ
อืม
ผมชิมไปหลายอันแล้ว คือมันมันใหญ่
แล้วเป็นไง
มันเป็นมันล้วนๆเลย
ชอบเลย
อร่อย อันนี้ผักขมก็ รสชาติดีไม่เค็มบางที่นี่คือแบบใส่เกลือเยอะ
อืมอืม บางที่นี้คือพวกพิซซ่าพิซซ่า
อืมเดี๋ยว
<laughs> เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาด่า
เหรอ
พูดความจริงพูดความจริงไม่
กูเนี่ย
เออเอา
เป็นไรได้แบบปรับปรับปรุงไป
เดี๋ยวเขาก็มาด่ากูเนี่ยอืม
เอ
เอาดีๆเอาดี
แต่อันเนี้ยเอ้ย
อ
ๆอร่อยอะ
พิซซ่าผมแนะนำเลยนะ ถ้าใครมานะ หน้าไหนผมไม่รู้นะ แต่ว่าแซลมอนเนี่ย
นั่นไง
หน้าแซลมอนอะขายดีขายดี
อร่อย อืม
เออแบบเนี้ยมันได้กำไร
ก็ได้ประมาณสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ต่อต่อต่อถาดใช่ใช่
ต่อถาด
อืม
ใช่ซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าแย่มากอะไร
อ่
อืมอืม
เออมันก็
า
อืม
คือถือว่าโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็คือราคา ที่เรารู้สึกว่าเออราคาแฟรนไชส์มันก็จับต้องได้ใน
อ่าอ่า
อืม
ยุคสมัยที่มันธุรกิจแบบนี้เนาะเออ
เป็นอย่างเงี้ยนะอ่า
อืม
เอองบประมาณไม่เยอะแล้วก็ต่อยอดได้แล้วก็คุณภาพอาหารหรือว่ารสชาติก็อร่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วก็อ่ะถามว่าถ้าเกิดเราจะไปกินหน้าแซลมอนที่แบบอ่ะแบรนด์ดังๆอ่ะ
อ่า
ในราคา
อืม
ร้อยเก้าสิบเก้าสองร้อย
อืม
อ่า
คุณกินไม่ได้
จริงๆ
อืม
เข้าใจใช่ป่ะเออ
นี่ไง ถึงได้บอกไงว่าเนี่ย
มันก็เป็นทางเลือกให้สำหรับในคนวัยทำงานแบบ
อืม
เอออยากประหยัดหน่อย
เออกลางกลางอาใช่อยากกินแต่ว่าแบบในยุคนี้ฉันต้องประหยัดแต่ว่าฉันอยากกินของอร่อยแล้วก็
อืม
อืม
คุณภาพดีก็อันนี้ก็เป็น
อ่า
อืม
อีกทางเลือกหนึ่งแค่นั้นเองเอ
เออว่ะ
อืมเฮ้ย
ไก่เป็นไงอร่อยไหม
เออไก่ไป
อร่อย
เออเออ
อันนี้เป็นไก่นิวออร์ลีน
อืมอร่อยเลย
ก็อันนี้ขายขายดีมากเลย
เหมือนปะ อันนี้อันนี้อ่ะอ่ะถามถามตรง
อ่าถาม
อืม
เหมือนเหมือนปะ
เฮ้ยเอาจริงๆไหมจากใจไหม
อ่าเหมือนเหมือนปะเดี๋ยวก็ถามถามความเหมือนกันเหมือนปะ
ใกล้เคียง
อร่อยกว่า
เฮ้ย
เออเฮ้ยผม
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆเอาดี
ชอบ อันนี้ผมชอบจริง
เอาก็นนท์ก็ลองชิมดู
ๆนี่เดี๋ยวนนท์กินทีเดียวเลย
อืม
อันนี้
เฮ้ยผมชอบอะไรวะ
เออ
มันนุ่มกว่า
จริงเหรอ
อันนั้นมันจะแห้งนิด
หรอ
ๆไม่ต้องพูดยี่ห้อ
อันนั้น
หรอเราไม่เออ
เฮ้ย
จริงๆเออ
โหนี่เทปนี่เฮี้ยมากเลย จริง
ไอ
เฮี้ยมากเลยอะ
ไอเคียแบนกระทั่งแม่ง
เราจะบอกว่าของเราอ่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าของแบรนด์อื่นเขา
เออเออเออ
อืม
ทอดยังไงนะแต่
เขาทำยังไงอ่ะ
อ่า
ว่าในส่วนของเราอ่ะเฟรนช์ฟรายเนี่ยเราจะทอดเราจะใช้เตาเขาเรียกอะไร
อันนี้พี่
อืม
เตาอบไฟฟ้าก็
อืม
อ่า
คือจะไม่มีน้ำมัน
อืม
อ๋อไร้น้ำมัน
อะไรน้ำมันถูกต้องตัวนี้ก็เช่นกันก็คือเราจะไม่ได้ทอดนะเนี่ยอันนี้เรา
อืม อืม
เออเออเออ
ใช้อบฉะนั้นมันก็จะแบบมัน
อืม
อ๋อมีหน้ามันก็
จากตัวไก่
อ่
อ่าเนี่ย
จากตัวนี้อ่า
า
คุณดูดิ
ไม่ได้มีน้ำมัน
เนื้อมันยังเต่งๆแล้วข้างในมันจะ
เออ
ชุ่มๆหน่อย
มันจะชุ่มอ่าเนี่ยเราชอบ
เออเออ
เพราะว่า
เราไม่ชอบกินแห้ง
อย่างล่าสุดที่แม่สั่งมาเนี่ยมันแห้ง
กู กูปิดก่อนนะ
ไปตัดเอาเองนะ
กูไม่ได้พูด
ไปตัดเอาเอง
ว่าอะไรกูแค่บอกว่าล่าสุดที่แม่กูสั่งมา
อ่าอ่าอ่า
มันจะแบบแห้งๆแล้วก็สีมันจะแบบเกรียมๆหน่อย
อ๋อก็สั่งเป็นเซตก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
อ่ะประมาณนั้น
อ่า
เออแล้ว
แหละ
ประมาณนั้นประมาณ
มึงพูดทำเหี้ยอะไร ฮะอันนี้แบบเอาแบบถ้าสมมติเจ้าของร้านไม่อยู่แล้ว
อ่าอ่าปุ๊บ
แล้วไม่รู้จักกับโก้นะเฮ้ยผมว่าอร่อยผม
อ่า
อ่ะกินได้
ชอบ
เออ
ห้าห้าห้าดาวเลยผมให้
ครับผม
เออ
อ่ะใครผ่านมาทางจะขึ้นในนี่
ให้
สะพาน
ทางพระราม
ให้
สะพาน
สี่
ซอแนะนำดีกว่าว่าร้านอยู่ที่ไหน
เออ เอา
ก็ร้านอยู่ถนนชัยพฤกษ์ค่ะก็เส้นทางที่ถ้าเกิดมาจากทางราชพฤกษ์ก็วนมาวนมาแล้วก็ลงสะพานปุ๊บจะเจอในปั๊มเอสโซเลี้ยวเข้า
อ่า
อืม
มาได้เลยในปั๊มเอสโซข้างๆเคอรี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ตรงผ่านเข้าไปทาง
เออ
อ่า
ปากเกร็ด
อ่าไปเมืองทองได้
อ่า
ใช่ไปเมืองทองได้
อืมอย่าง
อืม
ค่ะรู้หมดเลย
ล่าสุด มีคนมาล้างรถ
อืม
ไม่ยอมแวะมากิน
ทำไมอ่ะ
สั่งลูกน้องเอาชาไปราดอีกที
<laughs> อ๋อไอ้เหี้ยเหนียวต้อง
ต้องยังไง
ต้องล้างอีกรอบเออ
ต้องล้างสองรอบเออ
ยังไงแม่งก็ต้องหิวแล้วล่ะเออแม่งก็ต้องเข้ามากิน
เออเออ <laughs> ดูแล้วไม่มีใครมาล้างรถแล้วแหละ <laughs> อ่าโอเคนะ
ครับ
ครับผม